เข้าใจผิด คิดว่ามีเส้นนี้แล้วจะสบาย จะรวยล้นฟ้า หรือเป็นผู้วิเศษเหนือมนุษย์ แต่ความจริงแล้ว เส้นกากบาทคือสัญลักษณ์ของผู้ถูกเลือกให้มารับภารกิจบางอย่าง มันคือดาบสองคมนะลูก ถ้าลูกใช้เป็น มันจะพาชีวิตลูกรุ่งโรจน์อย่างน่าอัศจรรย์ แต่ถ้าลูกใช้ไม่เป็น หรือไม่รู้ความหมายของมัน ชีวิตลูกอาจจะวนเวียนอยู่กับความทุกข์ซ้ำซาก เหมือนพายเรือในอ่าง หาทางออกไม่เจอ โดยเฉพาะคำถามยอดฮิตที่แม่เจอบ่อยที่สุดคือ แม่จ๋า หนูมีกากบาทที่มือซ้าย ความหมายมันเหมือนกับมือขวาไหม หรือบางคนบอก ผมมีทั้งสองข้างเลยครับแม่ มันดีหรือไม่ดีกันแน่ ฟังแม่